คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ เราอยู่กันที่รายการ Podcast Catholic ครับ รอบนี้เป็นรอบพิเศษนะครับ เพราะว่าเรานอกจากจะฟังเรื่องราวใน Podcast ปกติแล้วครับ ปีศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยจัดรายการพิเศษขึ้นมาครับ เราอยู่ในเรื่องราวของการ รู้ไว้นะครับ ก่อนไปแสวงบุญนะครับ ในมุมมองของนักเขียนที่เขียนเรื่องราวของโปรตุเกสครับ คุณเก๋เกศินี ตอนที่สามแล้วนะครับ เราพาไป ฟังเรื่องราวของคาทอลิกในประเทศนั้นนะครับ วันนี้กางแผนที่กันเลยนะครับอ่ะเราลงเครื่องที่ลิสบอนลิสบอนใช่ไหมฮะ
ลิสบอน
ลิสบอนนะครับ มีข้อสังเกตอะไรบ้างครับ ที่สนามบินแห่งนี้ต้อง
แต่แต่ภาษาเขาจะอ่านลิสบัว
ลิบบัวด้วยฮะ
ใช่ ๆแต่ก็คือแบบภาษาอังกฤษก็ลิสบอน
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ลิสบอนลิสบอนอ่าสมมติเราลงที่สนามบินแล้ว มีข้อสังเกตอะไรไหมหรือว่ามีคำแนะนำอะไรไหม
อ๋อ ปกติไม่ไม่มีอะไรค่ะ
ปกติทั่วไป
ทั่วไปเลยค่ะ
เหมือนชาวโลกทั่วไป
เหมือน ชาวโลกทั่วไป
ใน ในเอ่อในโปรแกรมของทัวร์หนึ่งที่เขาจัดเนี่ยครับเขาก็หลังจากที่ลงที่สนามบินนี้แล้วเขาก็พาไปที่มหาวิหารเจโรนิโมแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาวงเล็บว่า Jeronimus Monastery อันนี้เป็นยังไงครับ
ก็น่าจะเป็น อ่า เป็นอารามเก่า
อืม
ของนักบุญเจโรมซึ่งนักบุญ
อืม
นักบุญเจโรมก็อย่างที่ ที่เราทราบ เราจะรู้จากนักบุญเจโรมง่ายมาก คือเป็นคนที่แบบ แบบ เอ่อ
เขียนพระคัมภีร์
แทบจะไม่มีเนื้อหนังอะ ที่ที่แบบแทบจะแห้งไปเลย
กระดูก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียน เป็นนักบุญเจโรมเขียนพระคัมภีร์ แต่ว่า
แปลพระคัมภีร์
แทบจะสุดท้ายแล้วเหมือนโดนถลกหนังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะอาอันนั้นก็คือเป็น
อ๋อครับ
แล้วก็มีโครงกระดูกเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ ก็จะเห็นได้ชัดมากทุก ส่วนใหญ่โบสถ์ต่างๆก็จะมีนักบุญ นักบุญเจโรมเหมือนกัน
เจโรไม่ได้อ๋อ
นะคะ แล้วก็ แล้วก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็น monastery ที่ใหญ่มาก แต่อย่างบอก อย่างที่บอกก็คือสมัยก่อน monastery เขาเยอะมากจริงๆโปรตุเกสน่าจะเป็นประเทศที่มี
อืม
monastery มาก มากที่สุดเลย แล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เขาเหมือนแบบ กว ล้างบางเนาะ เพราะว่า เพราะว่าผู้นำเริ่มมีความรู้สึกว่า
ศาสนาถ่วง
ศาสนามาแบบมี มีเยอะเกินไปเสียแล้ว
อิทธิพล
อา อะไรประมาณนั้น เขาก็จะเริ่มแบบล้าง ล้างบาง แต่ก็จะมีบางที่ที่เขาเก็บเอาไว้ บางที่ก็คือแทบจะแบบรื้อเลยก็มีเยอะค่ะ
เหรอครับ
ใช่ แต่อันนี้ก็เป็นที่ที่ไม่ได้ ไม่ได้รื้อไปไหนค่ะ
อืม เพราะว่า Monastery เนี่ยมันเป็นเหมือนอารามฤาษีอะนะครับ
ใช
แล้ว
่
ไม่ได้มีคณะเดียวหรอก ผมว่านะ
ใช่ใช่ๆ
มันก็คงมี เยอะ เยอะแหละนะครับ อะ เราไปกันต่อจากอันนี้นะครับ นักบุญวินเซนต์นอกกำแพง ไม่คุ้น
ไม่คุ้น นักบุญ อ๋อ นักบุญวินเซนต์นอกกำแพงน่าจะเป็นทางฝั่ง
โบสถ์สไตล์เรอเนซองส์
ใต้ใต้แล้วไหม
อืม
อา ไม่แน่ใจว่ายังแบบ คือเพราะว่าที่นั่นโบสถ์เขาจะเยอะมาก ๆ เลยอะค่ะ นักบุญวินเซนต์ก็
อืม
นักบุญวินเซนต์ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่
หนึ่ง
ที่คน
แพร่หลาย
อ่า แพร่หลายในโปรตุเกส แล้วก็เป็นเหมือนมีอยู่ใน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นตราของเมือง ตราของเมืองลิสบอนเลยอะค่ะ
อา
จะมีเรือ มีอะไรอย่างเงี้ย นักบุญวินเซนต์ก็มี story อยู่ในนั้นอีกเหมือนกันซึ่งน่าสนใจมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าตรงนี้เป็น อ่า สถานที่ฝังศพบุคคลสำคัญของตระกูลบาแกนซ่านะครับ เคยเป็นคอนแวนต์ตั้งแต่ศตวรรษที่
อืม
สิบสอง พอศตวรรษที่ สิบห้าสิบหก เนี่ยครับ ก็ค่อยๆ เอ่อ เหมือนกับว่าบ้านหลังปัจจุบันน่ะกลายเป็นนอกกำแพงไปแล้ว อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวคุณเก๋รู้แน่ เชวิ อา อัศวิหารเซคาเทดอันนี้อยาก
Sé Cathedral
อ่าอยากให้เล่าหน่อยว่ามัน มันใช้คำว่าเซแล้วมันยังไง
จริง ๆ เซ
อืม
คือที่ ที่ทางปอ ทางภาคเหนือก็มีเซเหมือนกัน แล้วก็มีหลาย หลายโบสถ์ที่อย่าง Braga ก็มีเซ Braga เหมือนกัน
อา
อ่า แต่ว่าอันเนี้ยลึก ๆ แล้วเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าเซเนี่ยคือเป็นแบบ <tsk> อ่า มันจะต้องเป็นยังไง แต่เท่าที่ทุก ๆ เซเนี่ยนะคะ จะเป็น
ที่เราพบเห็น
ทุก ๆ เซที่พบเห็นเนี่ยจะต้องมีกษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
อาจจะเป็นโบสถ์ที่กษัตริย์เคยแต่งงาน
อา
โบ โบสถ์ที่กษัตริย์ฝังอยู่ที่นั่น หรือคนสำคัญ
เออ
ๆ อยู่ที่นั่น ก็จะเป็นเซไปหมดเลย
อ๋อ
ก็คือเหมือนเป็นอัศวิหารที่ใหญ่มาก ๆ แล้วก็สำคัญมาก
อาๆๆอ๋อ
ๆ ค่ะ เป็นจุดแบบ <tsk> เหมือนมหาวิหารใหญ่ ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขาใช้คำว่าเหมือนกับว่า อ่า มีพูดถึงกษัตริย์อยู่เหมือนกันครับ
อาใช่
แล้วก็มีที่ที่เป็นอะไรอะ วัดนักบุญสตีเฟนอีกที่หนึ่งไหมครับเก็บรักษาศีลพาณิชย์ที่มีเลือดซึมไหลออกมา
อา
ตอนที่อยู่
อืม
ตอนที่ไปโปรตุเกสไปแบบแสวงบุญบ้างไหม ไปลักษณะแบบแสวงบุญบ้างไหม
เราไม่ถึงกับว่าไปแสวงบุญ แต่ไปตามเส้นทาง
อืม
คือที่โปรตุเกสเนี่ยจะเป็นประเทศหนึ่งที่เขาทำเรียกว่า อ่า Camino de Camino de Santiago ก็คือการเดิน ก็คือเขาจะมีให้ ให้คนเนี่ยเดินไปถึง เอ่อ Santiago Compostela ซึ่งอยู่ที่สเปน
สเปน
เพราะว่าสเปนกับโปรตุเกสมันติดกันมาก
อา เส้นทางเชื่อมต่อ อืม
ใช่ แล้วเราอะจะต้องเดิน ก็คือ
อืม
แต่ต้องเดินเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็จะต้องเดินเท้า
แสวงบุญแบบ แบบ
แสวงบุญจริงๆใช่
แบบออริจินัลเลย
แล้วก็ต้องมีไม้เท้าด้วย
อาๆ
แล้วก็
อานี่เลย
อา อาใช่ต้องมีไม้เท้า
เข้าเรื่องนี้เลย <chuckles> อือ
ใช่ อันนี้เลยจริง ๆแล้วก็จะต้องมีสัญลักษณ์
อืม
ก็คือหอยเชลล์ เป็นเปลือกหอย
มีมี มีนี่
มีไหม ๆ
ตา ตา
เออ ๆ ๆ ใช่
อื
ๆ ๆ
อ ๆ ๆ ๆ
อันเนี้ยก็คือคนที่ไปแสวง คนที่ถือไม้เท้า แล้วก็มีกระเป๋า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป้ แล้วเขาก็จะห้อยเป็นพวงกุญแจหอยเชลล์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขากำลังทำ อ่า Camino de Santiago อยู่ เราก็จะรู้เลย
อืม
ก็คือ Santiago คือนักบุญ เขาเรียกว่า Way of Saint James ก็คือนักบุญเจมส์
อาๆ
ก็คือนักบุญยากอบนั่นแหละ
จากอบ
อ่า นักบุญยากอบนั่นเอง เพราะว่าไอ้ตรงที่โบสถ์ของประเทศสเปนเนี่ยนะคะ Camino de Compostela เนี่ย
ครับ
เอ๊ยไม่ใช่
อือ ๆ
<chuckles> Santiago de Compostela เนี่ย
อือ ๆ
ก็คือที่ฝังศพของเซนต์เจมส์อยู่ที่นั่น
นักบุญจา อ๋อ
ก็คือสมัยนั้นเนี่ยไม่รู้เขามีความเชื่อว่า ถ้าเราไปถึงตรงนั้นแล้วอะ แสดงว่านั่นน่ะมัน มัน มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง และตรงนั้นเนี่ยมีไอ้หอยเนี่ยเยอะมาก
อือฮึ
ไอ้ หหอยเชลล์
อืม ๆ
เปลือกหอยเชลล์เนี่ยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นหอยขนาดใหญ่มากเลย
อืม
แล้วก็สมมุติว่าเราไปมาแล้ว แล้วเราก็ซื้อไอ้หอยเนี้ยกลับมาแล้วสมมุติเอามาให้คุณพ่อ
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าคุณพ่อได้รับการ์ดเชิญแล้ว
อ้าว เหรอต้องไป
ว่า ต้องไป
โอ้โฮ รีบเอามาหลาย
อา
ๆ อันเลย <chuckles>
ใช่ ๆ ๆ ก็คือว่าคุณจะต้องไปนะ เหมือน เหมือนแบบว่าเอามาเป็นการ์ดเชิญมาส่งต่อ
อืม ส่งต่อ
เหมือนแบบว่า pay it forward อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนแบบว่า
อืม
คุณต้องไปแล้วนะ เนี่ยเป็นบัตรเชิญที่พระเจ้าเนี่ยแบบ
อืม เชื้อเชิญคุณ
เชิญให้คุณเนี่ยไป คุณก็ อะ เราก็อาจจะคิด เอ๊ะ เราจะไปดีไม่ไปดี อันนี้คือเชิญให้ไปเดินนะคะ ไม่ได้เชิญให้แบบว่า
ไม่ได้ให้นั่งรถไปจ๋อม
นั่งรถไป แล้วก็เดินเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าง่าย เพราะมันต้องมีก้าวของมัน
ๆมีเส้นทาง
มีเส้นทางของมัน แล้วก็จะมีเอ่อ
จุดหยุด
จุดที่เราต้องมีสะ เหมือนส สแตมป์อะ
อ้าว เหรอครับ?
เราต้องไปจุดนี้เราต้องสแตมป์ สแตมป์ให้ครบ เราไปถึงไปถึง
อืม
Santiago de Compostela ก็จะได้ใบ ใบ certificate
อื
ใบหนึ่งที่ว่า
ม
คุณเดินครบแบบสมมุติ หนึ่งร้อย กิโล อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื
สมมุติว่ามัน
ม
มันอาจจะไม่ใช่อัน อ่า ตัว ตัวเลขที่ถูกต้อง แต่ว่ามันจะมีเป็นอันเนี้ยมา
หลักการคล้าย ๆ แบบนั้น แต่ไอ้ที่ว่านี้คือเดินจากโปรตุเกสเข้าไปสเปน
ใช่ ใช่ มีหลายวิธีมาก บางคนเดินมาจากฝรั่งเศสก็มี แต่ว่าคือรอบ ๆ นั้นมันจะมี
เดินเข้าไปได้ด้วยเหรอ?
ใช่ มันจะมีวิธีของ มันจะมี way เขาเรียก way of ของมันน่ะค่ะว่า
อืม ๆ
ส่วนใหญ่อะ ท จากโปรตุเกสเนี่ยเหมือนจะง่ายที่สุด แล้วก็คนก็จะนิยมมาก
อ๋อ
ๆเพราะฉะนั้นเวลาที่จาก
อืม
ส โปรตุเกสไปสเปนเนี่ย ถ้าเรานั่งรถ เราจะเห็นคนเดินเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีไม้เท้า แล้วก็มีหอย
อืม ปัจจุบันยังเห็นอยู่
โอ้ เยอะมาก เยอะมาก
โอ้
แล้วก็มีน้ำเต้าด้วย บางคนก็ถือ จ แบบพร้อมเลย ก็คือมี มีน้ำเต้า
เต้าปูปลา <chuckles>
มี อ่า น้ำเต้าจริงๆ
ไม่ใช่ๆ
ไอ้กะ น้ำเต้าที่มันเป็นอา
อา ๆ ๆ ที่มันเป็นลูกตุ้ม ๆ อะไรนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
ใส่น้ำเหรอ?
ๆ สมัยก่อนไงแต่ว่าเดินเป็นสัญ
อ๋อ
ทำเป็นสัญลักษณ์
เขาก็เลียนแบบ
เออใช่ เลียนแบบ
อืม
แล้วก็ต้องมีไม้เท้า แล้วก็ต้องมีหอย
อืม
แต่ว่าไอ้ไม้เท้ากับน้ำเต้าเนี่ย เอ่อ โอเค มันก็อาจจะ ไม้เท้าเนี่ยสำคัญนะ มันต้อง มันต้องใช้
มันต้องใช้ ก็เหมือนพวก trekking อะไรพวกนั้นเปล่า?
ใช่แต่ว่าไอ้หอยเนี่ย
อืม
คือให้คนรู้เท่านั้นเองว่า
เป็นสัญลักษณ์ มาที่นี่ต้องเจอนี่
นี่เขาอา นี่เขาแสวงบุญอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่าเมตตาให้น้ำ
อืม
หรืออะไร ๆ ๆ หรือ
อือ ๆๆ
อะไรประมาณนั้น ให้ที่พัก เพราะฉะนั้นที่พักของคนที่เป็น
อืม
อ่า Camino de Santiago เนี่ย
Compostela
Camino de Com Camino de Santiago คือ Way of อ่า
เดอซานดิ เอโก
ใช่
อืม
อันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่า ก็จะมีที่พักที่แบบราคาพิเศษให้หรืออะไรแบบเนี้ย
อืม ถ้าเขา ถ้าเขาเห็นเป็นพวกนักแสวงบุญ
ใช่ ถ้าเขาเห็นพวกนักแสวงบุญก็จะได้ที่พักราคาพิเศษ แล้วก็จะมีร้านอาหารสำหรับ
อืม
สำหรับคนเหล่านี้ อ่า ที่จะมาก็อาจจะได้อะไรที่แบบราคาถูกกว่าคนทั่วไปอะไรแบบนี้
อืม
ใช่
แต่บรรยากาศและวัฒนธรรมแบบนี้มัน มันยังมีอยู่นะ มันมันไม่เหมือนแบบ
มีอยู่
มีโจรมาปล้น หรือว่าแบบ
ใช่ <chuckles>
<chuckles> น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ มัน มัน มันมีอยู่ค่ะ แล้วก็ถนน อะไรอย่างเงี้ยถนนบางสายก็จะปั๊มเป็นไอ้หอยเชลล์เลย
อืม
พอเราเห็นหอยเราจะรู้เลยว่า
อ๋อ
อ๋อเขาต้องเดินนี้
ใกล้แล้วๆมามา
อา ใช่ใกล้แล้ว
มาถูกทางแล้ว
ใช่ มาถูกทางแล้ว ใช่ มันจะเป็นแบบนั้นเลย
อืม
ก็ก็
อือๆ
เขาก็นิยมเดินกันเยอะมาก
อืม แล้ว แล้วที่ฟาติมาล่ะ อันนี้ต้องถือว่าไฮไลต์แล้ว คุณเกศได้ไปไหม?
แน่นอนค่ะฟาติมาต้องไป
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศเวลาที่ไปความรู้สึก
โอ้ฟาติมา ถ้าคนที่ไปก็จะพลาดไม่ได้เลย ก็คือที่ฝังศพของทั้ง อ่า ท นัก สาม นักบุญนะคะ อ่า ฟรังซิสกู
ลูซีอายาชินทา
อา ยาชินทาแล้วก็ฟรังซิสโก
ฟรังซิสโก
แต่ที่นั่นเขาเรียก
อืม
ฟรังซิสกู แต่ว่าโอเค เรา ฟรังซิสโก เขาก็เข้าใจแหละ อะไรประมาณนี้
อืม
เขาก็ ข จะต้องไปแน่นอน แล้วละแวกนั้นก็จะมีญาติพี่ บ้านที่เป็นแบบญาติพี่น้องของเขา ญาติบ้านของเขานั่นแหละแต่ทุกวันนี้มันก็ญาติพี่น้องของเขาที่ดูแล
อืมๆ
แล้วก็ เอ่อ มีศาสนภัณฑ์ขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายประคำ
อืม สายประคำนี่แน่นอน น้ำเสก
แน่นอน น้ำเสกแน่นอน แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Accessory ทั้งหลาย
อ่า accessory ต่าง ๆ พวงกุญแจ อะไรแบบนี้อะค่ะ
อืม
ก็ ก็จะขายดีมาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านที่เป็นแบบญาติ ๆ <chuckles> ญาติ ๆ นักบุญ ญาติ ๆ ทางนักบุญเนี่ยจะขายดีมาก เพราะว่าเขาจะมีรูปมาอธิบายว่าแบบนี่พ่อของพ่อ นี่ แล้วก็ฉัน ฉันคือคนนี้ อะไรแบบเนี้ย นักท่องเที่ยวจะรู้สึกว่า
ที่ อืม
มีแบบ อุ๊ย ตายเชื่อมไปหานักบุญได้มีอาก็จะซื้อ
มีที่มาที่ไปอืมดู ดูใกล้ชิดกว่า
เออ ดูใกล้ชิดกว่า
อืม
ก็จะ ร้านนี้ก็จะขายดิบขายดีมาก ไอ้ร้านที่แบบไม่ได้เป็นญาติก็จะลำบากนิดหน่อยอา
จะไม่ จะไม่มีจุดขาย
จะไม่ ใช่ ไม่มีจุดขายประมาณนั้นค่ะก็สนุก
อืม แล้วก็ เดิน มีช่วงเดินเขาอะไรด้วยนะ แบบอืม
ๆมี
ๆ แล้วก็ฟา ฟาติมานี่เท่าที่พ่อเคยมีโอกาสได้ไปเนี่ยครับ ท้องฟ้า ส ท้องฟ้าสวย สวยแปลก ๆ คือสวย สวยแทบจะทุกวันเลย
ใช่
อืม ๆ
ตรง ตรงแถว ๆ นั้นน่ะค่ะ มันจะเป็นป่า มันจะเป็นป่าไม้ค็อก
อืม
คือแม่พระฟาติมาเนี่ยปรากฏในตรงป่าที่เป็นป่าไม้ค็อก
อา
ที่แบบว่าเด็ก สาม คนนี้เขาไปเลี้ยงแกะ หรืออะไรแบบนี้
อื
แล้วก็ไม้แถว
ม
ๆ นั้นเนี่ย ก็คือไม้ค็อก ไม้ที่เขาไปทำ เอ่อ ไวน์ จุก
จุก
จุก cork ของไวน์ เพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะ
อืม
มันก็จะเป็น บางทีเขาก็จะเป็นต้นไม้ตัดไอ้แบบนั้นเลย เอามาทำสายประคำ
ครับ
สมมุติไม้ที่
อืม
ที่เราเคยไปสมมติอิสราเอล อิสราเอลก็จะเป็นมะกอกเนาะ ไม้ไม้
ครับ
เอ่อ สายประคำเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ
อืม
ไม้มะกอก ตรงนั้นก็จะเป็นไม้ที่มาจากไม้ต้นไม้
อืม
<chuckles> ไม้คอกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
น่าสนใจมาก
ตอนนั้นสื่อมวลชนเคยออกหนังสือมาริอาฟาติมา
อืม
ไขรหัสรักแห่งการประจักษ์เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับ
โอ
เป็นหนัง้สือบางๆที่ ที่คุณเกศได้พูดถึงว่าจริงๆโปรตุเกสเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยทำ ทำเรื่องราวได้เลย
ใช่ ใช่ ได้เลย
อืม อืม มีจุดที่อยากจะแนะนำสำหรับการไปแสวงบุญไหมเป็นพิเศษ
การส จริง ถ้าสมมุติว่าเอาเป็นแบบ Key Destination แน่นอนมันต้อง
เอาอืม
เขาก็จะต้องไปแน่นอนฟาติมา
ครับ
แต่ถ้าเราอยากให้แนะนำเนี่ย อยากให้ลองไปในที่ที่ไม่ใช่จุดใหญ่
อืม
คือเราอาจจะไปพบวัดเล็กๆ แต่ว่าคือทุกวัดมีแม่พระฟาติมาหมดแน่นอน อันเนี้ยรับประกัน ทุกวัดมีนบุญอันตนแน่นอน แต่ว่าแต่ละวัดเนี่ยค่ะ อยากให้ดูแบบศิลปะของแต่ละของแม่พระเนี่ย
อืม
ซึ่งจะสวยงามมากๆ ไม่เหมือนที่อิตาลี แล้วเขาก็จะพยายามที่จะบอกว่าไม่เหมือนของอิตาลีนะ อันนี้ของโปรตุเกส
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็อยากให้ลองไปดู
ครับ ก็ปีศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ถ้ามีโอกาสไปแสวงบุญก็น่าจะได้พบ อ่า แรงบันดาลใจหรือคำตอบที่น่าสนใจอีกเยอะทีเดียวนะครับ อ่ะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ